สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มณีจะพาไปฮอปปิ้งร้านกาแฟเปิดใหม่คาเฟ่นี้เก๋มาก อยู่ที่ตลิ่งชันนะคะ ซอยทุ่งมังกร9ที่ร้านจะเน้นขายเป็นเบเกิลส์และกาแฟ non-coffee ก็มีนะ วันนี้มณีสั่งเป็น Black Orange เลือกเมล็ดกาแฟบราซิล ทางร้านทำมาได้ลงตัวมากๆ ไม่มีความขมเลย เหมาะกับอากาศร้อนๆอย่างบ้านเรามากค่ะ วันนี้มณีเลือกเป็น Smoked Salmon Bagels นะคะ Bagels มณีเลือกเป็น Whole Wheat ทางร้านก็จะอบใหม่ๆเลยค่ะ ซึ่งกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน เพิ่มซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดคือดีมากๆ ทานเป็นมื้อเช้าแค่นี้ก็คืออิ่มเลยนะคะ ต่อไปเราจะพาไปเดินรอบๆร้านกัน ร้านเขาจะ renovate มาจากบ้านเก่าเลยนะคะ ซึ่งทรงยังเหมือนเดิมสวยงามมาก ที่จอดรถก็มีเยอะอยู่นะ เกิน10คันได้เลย ทางร้านตกแต่งมีที่นั่งเยอะค่ะ ด้านนอกก็มีที่นั่งนะ ช่วงเช้าอาจจะร้อนไปนิดนึง ห้องน้ำก็อยู่ทางด้านหน้าเหมือนกัน เราเดินเข้าไปชมในร้านนะคะ คาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่ดังนั้นคนก็จะเยอะนิดนึง แนะนำใครไม่อยากมาชนคนเยอะๆให้มาช่วงเช้าร้านเปิด ทางร้านตกแต่งได้สวยทุกมุมมากค่ะ ชั้นหนึ่งจะเป็นโซนที่เราสั่งเครื่องดื่มนะคะ จะมีที่นั่งทางด้านในแล้วก็ตรง outdoor แต่ outdoor ตอนเช้าก็จะร้อนนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าถ่ายรูปแล้วสวยมากๆ เบเกิลทางร้านมีขนมปังหลายแบบเลยค่ะ เราพาขึ้นไปที่ชั้น2ร้านเขากว้างมากๆจริง ชั้น2ด้านบนก็จะเป็นห้องแอร์ซึ่งกว้างมากๆมุมถ่ายรูปเด่นๆเขาก็อยู่ตรงชั้น2นะคะ จากชั้น2สามารถเดินลงไปที่ลานด้านล่างได้เลย เป็นลานที่feel good มากๆ แนะนำให้เพื่อนๆมาฮอปปิ้งกันนะคะ ไว้มณีจะมาใหม่นะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆ ร้านเปิด 7 โมงถึง 5 โมงเย็น